Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูก ทางร้านมีบริการเติมเกมมือถือมากมาย และยังมีบริการเติมเกม Valorant ใช้เพียง Riot ไอ ดี เท่านั้น สามารถแอด Line ได้เลยที่ at over underscore top up ว้าว สะดวกปลอดภัย เติมง่าย เติมไว ไอ้ยะ
That's hot.
อุ้ย ตอนนี้แหละได้สี่เดี๋ยวกูเอาให้เลยกูเมมเมมให้เลยมา สัตว์พอแย่งอะกูบอกเอาสี่กูก็เอาสี่ให้ไง
เดี๋ยวนี้ Sushib0ys อาจจะไม่ค่อย stream ครับก็ฝากติดตามน้องด้วยครับถึงแม้ว่าน้องจะติดสาวก็เถอะ
ถ้ากระสุนไม่หมดนะมึงตายสัตว์ ก็มาดิครับฮุกฮุก
แกเอาอีกแล้วฮะแกเอาอีกแล้วแต่รอบนี้ได้สอง
I got it. อุ้ย Last one with me with me with me. Oh jeez this guy bro.
ไหมหลุดไหมหลุดมาโยงโยงมานิดนึง
โอ้ยแต่
ทันไหม
เอ้ย
ยังได้อยู่ครับท่านผู้ชมมาสำหรับทางฝั่งของ Sushib0ys ฮะดูครับเป่าปากเลย
แล้วข้างหน้านี่ยังไง
โอ้โหแฟดเพื่อนเอาฮาไหมล่ะเอาฮาไหมล่ะตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม Sushib0ys ครับ
บอกนะแค่โดนเพื่อนอย่างว่าแล้วต้องบัดเฮ้ยจะเอสแล้วเนี่ย
เจ้าเต้เท้าอกครับแต่ไม่เท่าไหร่เหมือนเดิม วันวัน ทำไมถึงชื่อ Sushib0ys ครับ เออไม่รู้จะตั้ง ก็ตั้งล้อพี่ ที่รู้จักเฉยๆครับ ตอนเล่นเคาน์เตอร์ทำไมเล่นเคาน์เตอร์จะมีข่าวที่ว่าพี่เป็นเชฟมาก่อนเลยชื่อ Sushib0ys จริงปะไม่จริงครับมันมีมีคนที่เป็นเชฟชื่อ Sushib0ys ด้วยเหรอ เฮ้ย ทรง นกข่วยเอ้ยไอ้นกส้นตีน ดูครับวิธีการรีอ้าวไอ้นั่นตายก่อนผมอีก
ลองลองลอง
ตรีตรูวันโกชุด เฮ้ยเพื่อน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 กูกูกูติกู กูตายกูตาย เฮ้ยแม่กูอยากจะต่อยจอยสัตว์ไอ้เหี้ยนี่มันทะลุทำเหี้ย